ไม่น่าเชื่อครับนี่ขนมตุ๊บตับท้องถิ่น อร่อยมาก ผมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆบ้านอาม่า นี่เป็นภายในบ้าน อาม่าครับ
อ่ะแล้วมันแก่เลย
เอาไว้ดูมาเป็น
มาดูว่าสามพี่น้องเขากำลังทำอะไรกันอยู่
บอกเอากูเป็น เอากูเป็นหัวตอลาว
ข้างๆ
อันเดียอันเดีย
อันนี้กูก็ซอยมัน
ถ่ายวิดีโอเหรอถ่ายวิดีโอ
ยังมาถ่ายรูป
อาฟก อาฟกก็ก็ซอยให้มันนะเวลามันกลับมานะมันให้อซอยนะพอมันไปซอยที่ร้านเขายังบอกเลยเออแม่เป็นช่างเหรอซอยสวยนี่คนนู้นคนนี้
อ่ะ เออ อืม อืม
แต่ไม่เห็นมีใครชมปอนเลยอีกจ้ะ
ไม่สวย
เอาสวยไหมล่ะดูสวยไหมล่ะ
เกาหลีเกาหลีเกาหลี
เนี่ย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 แม่มันซอย
เออ
ไม่มีใครชมเลย
สวยดีเบอร์
เอามาร้อยเอามาเอามาสองร้อย
ไปก่อนเลย
เนี่ย
นั่นสวยนะ
อ้าวไม่ถ่ายวิดีโอเหรอ
เนี่ย
เออ
เอาร้อยแปดสิบเอาร้อยแปดสิบอ่ะ
ไม่ถ่ายวิดีโอเหรอ
ไม่ผมคนก็สวยด้วยนะอยากส่งนะ เอาของอาฟก
เราต้องค่อยๆถากค่อยๆถาก
ของอาฟกยังซื่อๆเลยยังชี้ชี้เออ
อ๋อมันตรงของฟกตรงตรงชี้
นั่นแหละของบอลยังสวยนะ
เนี่ยเนี่ยจะต้องค่อยๆไล่นะ
อืม
ไล่มันจะหวานหวานเดี๋ยวต้องก่อช่างมันอยู่
เล ยนั่นนั่นนั่นอะไรเนี่ยนะ
ระวัง
นัดโชว์อะไรเนี่ยเนี่ยนะ
โชปิ โชปิปิ ไม่มีอะไรเปล่าแกปิดดูดิ
เลี้ยงแล้วทำไมเข้าไปข้างใกล้ๆมันไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวมันวิ่งหนีมันคนไงคน
อ๋อมันไม่ได้กัดใช่ไหมอ๋อมันกลัวคนมัน
จะเป็นรูปไม่ได้นะรูปมันมันก็กัด
คนไปตีมันนะดิ
กลัว เนี่ยมันยื
ตั้งแต่เล็ก
มันเยื้องอย่างราชา เยื้องอย่างผู้ดี
ก็ไม่ธรรมดานี่ราชาไหน
นี่ออกมาคบเนี่ยออกมาคบทำมาคบกับใครเมื่อไหร่เนี่ย
มาอยู่ยะลาตั้งหลายปีแต่ไม่เคยมานั่งรถสามล้อของยะลาเลยครับเป็นรถสองแถว เหตุผลที่ต้องมานั่งเพราะว่า คุณโลพาดเดินกลับไม่ไหว ถึงแล้วนี่
หัวอธิษฐานอ่ะ
ไม่มี
ใส่ไปแล้ว
คืออันนี้คุณใส่ไปคุณนี่ฟังไม่รู้เรื่องแล้ว
เขาใส่แล้วไง
ก็ลืมใส่ลงไปนี่โอ้มัน
อ๋อเจ้าอีกเหรอ
ติดตัว
อ่ะป้าเอาเอาอธิษฐานก่อน
เออมันเลยไหวที่ไม่ค่อยมีเลย
ถ่ายนะ
อ๋อถ่ายรูป
ดูนี่
ลงครัวที่เมง
ทำไมมือสวย
เอาไว้มีอะไรมือสวย
เดี๋ยวออสไปไหนล่ะเที่ยวอะไร
ไปเอาเอาลังไปเก็บ
นี่มากินบนรถนะ
โอ้กินแล้วกินแล้ว
มากินบนรถไง
กินแล้ว มันเก็บไว้แล้วสองอันเอียงเก็บ
ป้าอธิษฐานเลยอธิษฐาน
เอาไป
ไว้กินนี่
ว่าลงครัวว่า
กินดิ
ฮะ
พ่อหวัง
เอาไปกินดิเออไปกินบนรถเออ
มันโชคดี
ไอ้ของโปรดเลย
เฮงกินกิน
เออ
ทุกครับ
เหลือกินเหลือใช้
มันทีหลังก็ได้ซื้อ
อร่อยอร่อยอย่างที่นี่อร่อย
เนี่ยมันสดเลย
อร่อยมัน
ของใหม่
เจ้าอาวาสนี่เพิ่งเสีย
หอม
ก็
ปีแล้วปีนี้นะ
ปีนี้
เฮงเฮงเอาอธิษฐานน้ำหมาอธิษฐาน
วัดทางใต้ไม่ค่อยมีคนไปทำบุญเลย
คนนับถือเยอะเลย
หลวงพ่ออะไรหลวงพ่ออะไร
ของพ่อ
ชื่ออะไรล่ะ
หลวงน้าหลวงน้าของไอ้แดงชื่ออะไรไม่รู้
เอาที่หมอดูเก่ง
ลูกเก็บ
ดูแค่ก่อนอย่าเถียง เดี๋ยวไม่มีเมียดูแล้ว
สี่เจ็ดสี่
นี่นี่บ้านผมอยู่นี่ตรงนี้เลยตำแหน่งนี้เลย
เอ้นี่ลูกกูสั้นนี่หว่านี่ ลูกกูสั้นนี่ผอมไม่ใหญ่
แล้วก็ถ่ายบ้านออกไป
ยังเด็กอยู่ล่ะ
เด็กอยู่เลยนี่กูสั้นเด็กอยู่นี่อะไรวะลูกสองคนละเด็กอยู่เลย
อ๋อเราจะแปะเลย
เด็กอยู่เลย
ไอ้คนเล็กกูสั้นน่ารัก
ใส่ปะ
อ้วนเนี่ยคนโต
ไอ้ขวัญน่ะคนโต
เมื่อก่อนเออเมื่อก่อนผอมก็แรงไงหนูอ้วนเนี่ย
โอ้ยไหนอันล่าสุดเนี่ย
ไข่
รูปรูปมันสั้นไง
ไอ้เนี่ย
ครอบครัวมันไง
ไอ้เนี่ย
เออ
แม่นานยัง
สี่แปดโอ้ตอนนี้มีไข่ก็ใหญ่เลย
นานนั่นแหละ สั้น
ก็หลงก็หลง ก็หลง
มาลิมาที่ไหนวะอะไร
ไอ้นี่นี่น้าแดงปะน้าแดงกับเสงกงปะ
นานแล้ว
เออสงสัยใช่
ฮัลโหล
นี่นี่เนี่ยมีตัวเดียวเนี่ย
พูดด้วยดิเฮีย
อันละสองห้าสิบ ไม่ได้เรื่องอันนี้อันนี้อันนี้ลวดลายเยอะกว่าใหญ่กว่า
เฮ้ยกี่
เด็กนี่ใครวะ เฮ้ยนี่ใครวะ
อืม อืมอืม
มีลูกเดียว
ไอออนมาชอบ
นี่จัน
ไม่แม่ตี
ดู ชอบ
อ่านได้ยังอ่านได้ไหม
จันนี่
แล้วก็แก่ๆมันตลกดี
ห้าอย่าง
นายของกู
เกินห้านะโอ้เฮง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 เอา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 อย่างนี้แหละกันนะเอาอีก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 เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นเจอกัน
บางรูปที่ปอนหาไม่เจอที่บ้านนะ
ป้าก็
นี่นี่แน่นอนอยู่แล้วเนี่ยมีคนเดียว
ใคร
ขึ้นอ่ะเดี๋ยวกลับไปหาแล้วนะเออ
ไอ้กี้ ไอ้กี้
<laughs>
ไหน
กลับไปกลับไปหาแล้ว
กิกิ
เออกิกี้
หา
ฮะ
ผู้หลง
ไอ้เนี่ยไงมันจะไปแล้วนะมันถึงว่ามาบ้านอยู่เออ
กิกี้ นี่บอลตัวกระเปียกเลย ตีตลกไง นกที่ไหนวะเนี่ย
ผมไม่คนเจ็บก็ผมถ้าไม่นอนร้องเลยเหรอ
อันนี้จะหลงดิ้งนะเอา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 รูปถ่ายเก่าแก่
แต่คือเจ็บไปต้องคอย
นี่บ้านเก่านี่เออนี่ที่ที่ชั้นชั้นชั้น
มาดู
อืม
สอง อ๋ออีจันนี่มาเที่ยวโคกลงยางเนี่ย
อะไรอย่างหัวเราะหัวเราะหัวเราะ
ไม่ได้เดี๋ยวมาไม่พัก เมื่อคืนนี้ก็หลับนะเมื่อคืนหลับ เมื่อคืนไม่ได้หลับเลย ปวดก็งอนเงงอนแก
สองห้าสองสาม
หายไปหายแล้วเมื่อวานก็ไม่
ว่ายังตาดีนะ
นี่นี่ไอ้โต้นี่ว่านี่
โอ้รูปนี้หาไม่เจอ
เออไอ้โต้
แม่งูเอ๋ยตอนนี้เล่นแม่งูเอ๋ย
วันนี้วันนี้วันนี้เอาข้าวไก่ไปลดก่อนเออ
นี่นี่นี่ออสไอออสดูมันยืน
ถ้าไม่มีของหวานก็ไอติมไอติม ไหนก็กินให้เขากินเลยเออนะเออเฮงเฮงเฮง
เออที่มันมันมาเที่ยวเนี้ยมันตกไปเยี่ยมตกตกตกไอ้กระโถนนี่
นี่ไอ้โจยงไม่เหรอ ที่ตกตรงเนี้ย ตกคู
เออมาปุ๊บปับปุ๊บปับไม่ได้ได้กินอะไรจิตใจเลย
ฮะโอ้ยกินไม่ลง
มาอย่างนี้วันหลังมานั่งพักกันนี่มึงร้องบน
ก็ได้ที่นอนเยอะแยะ
นอนไอ้ไอ้
ไปซื้อบุ้งมาหน่อยทุเรศบุ้งขาว
มี
ไม่มีตังค์ซื้อ
มีทุเรศ
มันจะขอกู้อีกจังเนี่ยเออกู้อีแย่งอีแย่งเงินเยอะ
อืมนั่นแหละ
หกเจ็ดพันมาทำมุ้งลวดทำอะไรไอ้ส้มจุกไปเหยียบของกูพัง ก็จะมาใส่ใส่มุ้งพวกเดี๋ยวนี้มุ้งพวก
อาจจะ
เพราะมันยังเด็กอยู่
เด็กอยู่
ก็ยังซนไง ก็ขึ้นก็ปีนไป
ออสออสออสเอาเอาส้มจุกใส่ฉลอมมันนี่กูจะปล่อยกลางทาง
แล้วมันกลับแหละ
เออเมื่อคืนไม่ได้ไปประเทศยะลาเนี่ยก่อน
กลางวันกลางวันเนี่ยมันมัน
ไปไหน
ไอ้เสื้อผ้าอะไรเก็บเรียบร้อยอย่างวะ
ยะลา
ห้องอะเสื้อผ้าเนี่ยเก็บ
เรียบร้อยแล้ว
นะของมาเรียนลืมแล้วเปล่า
ไม่มีไม่มี
เสื้อเสื้อเราเสื้อเรานี่
ที่โรงแรมนั้น
ซักแล้วกลับไปเดี๋ยวไปจัดการเองซักแล้วอยู่ในกระเป๋า
ใส่ไปมาเนี่ย
เออเดี๋ยวจัดการให้ไปซักแล้วเรียบร้อยไปนั้นซักเลยวันนั้นเดี๋ยวไปแช่อีกทีซักซักสบู่เออซักสบู่เดี๋ยวไปแช่เอ็กเซนอีกทีให้มันนิ่มหน่อย
อันนี้อย่าลืมปอน
ถือว่าเหนื่อยไหม
อะไรยัง
นี่
อ๋อ
ตั้งกองกองไว้เลยเออตั้งกองเดี๋ยวลืม
ใส่กระเป๋าไปเลยนี่ ไม่ใช่นี่ก็เป็นกระเป๋าอะไรนี่นี่ลูกชาย เนี่ยเนี่ยนี่ไอ้นี่งอเปล่าวะ
แห่แห่
ใช่นี่หมาม้าริมสุดอ่ะ
ถ่ายแล้ว
มาแห่เจ้าแม่แรงแห่เจ้าแม่เห็นไหมล่ะ
ถ่ายหมดแล้ว
ไม่ใช่ไอ้หยงไม่ใช่ไอ้หยงไม่ได้แห่
ไหนไหม
คุณริมคุณริมมาคุณริมมาหยง
ไอ้หยงอ่ะ ไม่ใช่มึงไม่ใช่รุ่นเดียวกับหยง
ไม่ใช่
มันปีเดียวกันเรา
ไอ้โซมวยหรือเปล่า
อ๋อไอ้โซมวยตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
คนกลางไม่รู้ใคร
ตายแล้ว เอาแม่ใส่
บอกว่าไม่รู้ใคร
น้องลอยลอยใช่ไหม นี่ไอ้นี่ไอ้เดี๋ยวเอาแว่นใส่ มองไม่เห็น
อายกว่าอะไร
ใช่
คนแก่อายุแปดสิบสี่ พยุงคนอายุหกสิบแปด อโรคยาปรมลาภา
ก่อนไปกรุงเทพไม่ไปหาทำที เออเออเออโชคดีโชคดี
มา กูเอง เมื่อไหร่มา
โชคดีนะเฮงๆอาม่าสุขภาพแข็งแรงนะ
อาม่า
ถ่ายตอนจะสามคนเนี่ยถ่ายยัง เนี่ยอาม่าแกปลื้มใจจังนะ